สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ยอดนะครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ผม
ค่ะ
น้องสวัสดีครับท่านนิวแล้วก็น้อง
ครับผมวันนี้ก็
ทั้งสองท่านนะครับ
มาตามแนวทางของอาจารย์ยอดแล้วก็แสดงความดีใจนะพ่อเนาะ
ครับ
คุณพ่อยกหลักฐานให้ดูหน่อยพ่องวดก่อนเนาะ
หกสี่สี่หกตัดให้ด้วยเนาะ
หก
ครับมาหก หกสี่สี่หกนะครับผมก็ให้ ซื้อกันบนและล่างนะครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมพ่อหกสี่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับแล้วก็ฝันก็ได้หกสี่เหมือนกัน
อ๋อ หกสี่มันออกสี่หกนะพ่อเนาะ โอ้ก็ถือว่ายังแม่นอยู่นะพ่อเนาะ
ครับก็ยังพอพอไปได้อยู่
ครับผม งวดนี้มันมันงวดก่อนมันถูกสามตัวใช่ไหมพ่อ
ครับ
งวดก่อนสามตัวงวดนี้สี่หก
เออ ก็คืองวดก่อนมันของคุณพ่อนี่ถูกสามห้าหก
ครับ
งวดนี้ถูกสี่หกหกสี่ใช่ไหมพ่อ
ครับ
งวดนี้มันถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
นี่ไม่รู้งวดที่เท่าไหร่ไม่จำไม่ได้เลย <laughs> เยอะเลยทุกวัน ก็เป็นไข้เลยก็ไม่ได้จดไอ้
อืม
ทิฏฐิที่ว่าออก
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายใช่ไหมพ่อ
ครับตอนนี้ไม่สบายเป็นไข้มาสองวันแล้วครับ
อืมเอายังไงก็ขอให้คุณพ่อหายไวๆนะพ่อเนาะ
ครับ
ไอไอด้วยใช่ไหมพ่อเป็นไข้แล้วก็ไอด้วยเนาะ
ครับไอแล้วก็ปวดหนาวปวดระบมหมดทั้งตัวไม่รู้เป็นไง อาการแปลก
อืม ติดติดไข้มาจากหลานมาพ่อ
ๆครับอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
อืมครับผมมาวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับคนที่มีโชคมีลาภกับคุณพ่อนะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็ต่องวดให้เลยไหมพ่อ
ครับต่อให้เลยครับ
แสดงว่ามันถูกในตัวสูตรคำนวณนี่มาสองงวดแล้ว
ครับ
แต่ว่าในคลิปเนี่ยก็คือลงไว้ตั้งแต่ต่องวดแล้วตัวสูตรคำนวณ
ครับ
เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่เห็นเนี่ยไปดูย้อนหลังได้นะพ่อเนาะ
ครับให้ไปดูย้อนหลังได้เลยไม่มีการโกหกไม่มีการหลอกลวงหรือว่าถ้า ออกแล้วจึงได้มาบอกมันไม่ใช่ให้ตั้งแต่ต้องงวดนี่แหละ
ไม่มีแม่น ไม่มีแม่นหลังออก
ครับ
ก็คือให้ไว้แต่ต่องวด
ให้ไว้แต่ต่องวดเลยคือว่า เอาสูตรผมเองสูตรดั้งเดิมผมเองคือว่า เอาออกไว้แต่เนิ่นๆนี้ดีที่สุดแล้ว เอฟ ซี บางท่านก็ไม่เข้าใจถ้าเลขสูตรคำนวณชนกันกับคนอื่นอาจารย์ดังๆก็เขาจะว่าผมนี่เอา สูตรหรือเอาการบ้านเขาไปออกเนี่ยนะ
ว่าลอกเลขเขามาปล่อย
ครับนั่นแหละมันมีอยู่ไอ้คนที่ พูดได้ก็เขาก็พูดอย่างนั้นแหละ
อืมครับ
เอาเลขเขามาปล่อยแต่ผมไม่เคยเอา
ครับก็คือแอดมินนี่จะอธิบายว่าของคุณพ่อมีเลขสูตรคำนวณกับเลขมีดสนากถูกไหมพ่อ
ครับ
เลขมีดสนากนี่มันไม่เข้า
มันไม่เข้า
มันมาเข้าสูตรคำนวณสี่หกหกสี่ถูกไหมพ่อ
ครับถูกต้องครับ
อ่า เอฟ ซี ส่วนใหญ่อาจจะเห็นแต่มีดสนากอาจจะไม่ได้เห็นตัวสูตรคำนวณแต่แอดมินเชื่อนะครับผมว่าต้องมีคนถูกกับคุณพ่อ
ครับ ครับ ก็มีมีเลยครับต้องมี
เพราะว่าลงไว้ตั้งแต่วันหลังวันเลขออกหนึ่งวันก็มาถ่ายเลยใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละยังก็งวดนี้ก็ให้แต่แต่ต่องวดเลยครับ
อืม นี่แหละเพราะว่าหลังวันเลขออกปั๊บแอดมินก็มาหาคุณพ่อเลยก็คือปล่อยตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วมีสนากงวดนี้แกว่งไหมพ่อ
ก็แล้วแต่ถ้า คุณนิวหรือว่าทาง เอฟ ซี เรียกร้องให้แปลงอีกก็จะแปลงดู
เอางี้นะถ้าคุณพ่อหายดีเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
รอให้คุณพ่ออาการดีขึ้นก่อนเพราะตอนนี้ก็ ทั้งไอแล้วก็มีไข้ไหมพ่อ
ครับมีไข้ด้วย ปวดหัวทั้งวันไอรู้แต่แต่ว่าผมว่าอย่างนี้
เออเออครับผม
สูตรคำนวณนี่ก็มันสุดสุดขีดแล้ว สุดยอดแล้ว
สุดขีดยังไงพ่อ
ก็เลขคำนวณนี่ก็ถือว่าเดินดีเลย
มันแม่นแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับมันแม่นแล้ว
มันแม่นสุดๆแล้วไม่ต้องมีสนาก็ได้
ครับถ้ามิตรมนาคไม่เข้าอย่างนี้นะ
อื
ก็ก็เลยว่าเอาสูตรแต่สูตรคำนวณก็ได้แล้วก็เราเลขฝันอีก
ม โอ้ครับโอ้เลขฝันก็เข้านะพ่อเนาะ
เอาอย่างนั้นก็ได้ ครับเลขฝันก็เข้า
เออแต่ว่าเอดมินเห็นว่ามันมันมีสี่หกในในในสูตรอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เอาลงนะพ่อเนาะ
ครับเข้าใจครับ
ในฝันได้ตัวไหนพ่อ
วันได้หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่ตัวเดียวกันกับสูตรคำนวณ
ครับ ครับนั่นแหละจนผมว่ามีแล้วอยู่ในในสูตรแล้วก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาลงก็ได้
เออลงไปเดี๋ยวมันจะหลายตัวนะพ่อเนาะ
ครับมันจะเยอะไปแต่ก็ฝันได้ชุดเดียวนั่นแหละ
เออ อืมฝันเม็ดเดียวเลย
ครับได้เม็ดเดียวคือหนึ่งหกสี่
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ว่าพ่อฝันยังไงพ่อ
ก็ฝันว่า ผมถูกเลข ตามตัวหนึ่งหกสี่แล้วมีแต่คนเอาของมาให้เต็มเลย
โอ้ในความฝันในถูกเลข
ครับ
ถูกเยอะไหมพ่อ
ก็ไม่รู้เยอะไม่เยอะไม่รู้แต่ฝันว่าถูกเลขสามตัวหนึ่งหกสี่แล้วก็มีแต่คนเอาของมาให้ดีใจด้วยอย่างนี้แสดงความดีใจ
อื ม
ผมก็เลยว่าเอา ต้องไปจะออกแล้วมั้งผมว่าอย่างนี้แหละ
เออ
ไม่เคยฝันอย่างนี้นะนานๆทีแต่ว่า
อืม
คอยดูแต่งวดนี้อีกถ้าฝันดีอีกก็จะบอกคุณนิวและคุณน้องจะ ให้มาเอาออกทันทีเลยครับ
ครับผม เอฟ ซี ที่มีโชคมีลาภกับอาจารย์ยอดหรือว่าลุงยอดนี่ใครอยากจะให้ค่าสมุดปากกาคุณพ่อก็ได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนาะเผื่อได้คุณพ่อได้เอาไปซื้อยามาไว้กินเอาไว้ทานเนาะพ่อเนาะไม่สบายด้วยช่วงนี้
โอ้
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ยอดด้วยนะครับ
อากาศเปลี่ยนด้วยเนาะ เหมือนจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเนาะ
อืม
ปลายฝน
ขนาดว่าไม่สบายขนาดไหนก็ยังออกอยากออกกล้องเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ไม่สบายก็ยังสู้ออกให้ เอฟ ซี เพราะว่า
เออ
ไหนๆก็ เอฟ ซี จะจะไม่ต้อง อ่าผิดหวัง
ครับ เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องรอแนวทางพ่อเนาะ
ครับไม่ต้องรอแนวทางคือว่า เป็นไข้ยังไงก็จะสู้ให้ ไอ้เรื่องผิดถูกนี้ผมก็ไม่รู้ไม่รู้จะออกตัวไหน
ครับผม
ก็ต้องให้ด้วยความเต็มใจ
ให้ตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
ให้ตามสูตร
อืมผิดถูกไม่ว่ากัน
แล้วก็ ครับแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลงด้วยไม่มียกเลิกให้แล้วให้เลย จนกว่าจะออกนั่นแหละออกเสร็จก็ผิดถูกก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งแต่ผมไม่เคยเปลี่ยน
อืม ครับ ก็คือตามตามมาเนี่ยมันก็ถูกประมาณสองสามงวดได้แล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเพียงแต่ว่าตอนที่คุณพ่อให้ถูกเนี่ย เอฟ ซี ไม่ค่อยได้สนใจมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยดัง
ครับ
ใช่ไหมพ่อ
ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
อืมครับผมแต่แอดมินเชื่อนะครับผมเดี๋ยวคุณพ่อก็จะกลับมาดังเหมือนเมื่อก่อน
ครับก็
เพราะว่าสูตรเวลามัน
ไม่ไม่แน่ครับงวดนี้ผมก็มั่นใจอยู่ว่ายังไงต้องเข้ามาอีกให้เห็น อย่างแน่นอน
อืมเวลาสูตรมันเดินทีมันเดินกี่งวดพ่อเวลามันถูกนะครับ
ครับบางบางครั้งก็ สี่ห้างวดเหมือนกันแหละ
เออเมื่อก่อนนะนะพ่อเนาะ
เดินติด ครับงั้นแหละมันแล้วสูตรคำนวณเดินเนี่ยเดินติดต่อกันตลอดเลย
อืม
อันนี้ไม่ใช่สามสี่งวดแล้วเหรอคะพี่นิว
ประมาณนั้นสามงวดได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
เนาะ
ครับ
มันถูกมันติดติด
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวแล้วนะคะสูตร
ครับ แต่คอยดู งวดงวดจะจะถึงวันที่หนึ่งตุลานี่มันจะมาให้ไหมคอยดูก่อน
อืม
ครับผมก็มั่นใจว่ายังไงต้องมาแน่นอน
ครับ
ขอให้เข้าอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับเพราะว่าออกวันพุธ ผมก็ เอา หลักสี่เป็นหลัก
ออกวันพุธมีสี่ใช่ไหมพ่อกำลังวัน
ครับว่ามีสี่แน่นอน
เด่นบนสี่ใช่ไหมพ่อ
ครับเป็นบนสี่ครับ
เด่นล่างสองเนาะ
ครับเป็นล่างสอง
อืมจับคู่ให้มีตัวไหนบ้างพ่อ
จับคู่ ครับเอาเอาเลยเนาะ
ครับผม
จับคู่งวดนี้ สูตรคำนวณได้เลขเบิ้ลด้วยครับหนึ่งสี่สี่ ครับหนึ่งสี่สี่แล้วก็สี่แปดศูนย์ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้าอันนี้สูตรสามตัวนะครับ เออทีนี้เอ่อ สองตัวก็มี สี่สี่แปดศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็มีแค่นั้นเองครับ
ครับ
ครับส่วนล่างก็มี <coughs> มี <coughs> มีให้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
มีให้เหมือนเดิมพิเศษล่างเหมือนเดิมก็เหมือนกันเน้นให้แหละเนาะคือให้เก้าสองเม็ดเดียว
ครับ
ตัวกันคือสามหก
ครับ
ก็มีแค่นั้นเลยครับ
อืมครับครับผม อันนี้ก็เป็นตัวสูตรคำนวณถูกไหมพ่อ
ครับสูตรคำนวณ
คุณพ่อจะมีสูตรคำนวณทั้งมีดสนากนะพ่อเนาะ
ครับ
บางคนอาจจะไม่เห็นในตัวสูตรคำนวณอาจจะมาว่าคุณพ่อแม่นหลังออกก็ได้แต่ว่าไปดูย้อนหลังก่อนค่อยว่ากันนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราถ่ายตั้งสามสี่สามรอบอยู่หรือเปล่านะคะพี่นิว
เออ
สามรอบเลยนะเพราะว่ารอบสองเข้ามาอันนั้น
เออ
เข้ามาตามเข้ามาเน้นประมาณสามรอบ
ก็ อืม เอางี้ว่าคุณพ่อเนี่ยเลขคุณพ่อเนี่ยถูกหกสี่จริง
แต่ ครับ ครับถูกจริง
หกสี่สี่จิกแอนหกสี่สี่หก
ครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เน้นให้นะครับใกล้ๆก่อนแล้วเรา
เออ
เราปันก็เป็นองค์ประกอบด้วย
ครับผม
แต่ว่า เก้าสองนี่มันก็อยู่ตรงที่หกสี่เมื่อกี้แหละ
โอ้เอาตำแหน่งเดียวกันเลย
ตำแหน่งเดียวกันคือแต่ก่อนมันออกอะไรสามหนึ่งสี่สองห้าสาม หกสี่
ถ้างั้นที่มันออกหกสี่ที่คุณพ่อถูกงวดเมื่อกี้งวดนี้มีเปอร์เซ็นต์ออกเก้าสอง
ครับก็งวดนี้มันมาห้าแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเก้าสอง ไม่โอกาส
เป็นตำแหน่งเดียวกันกับเลขหกสี่งวดก่อนเลย
ครับอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ทำไม่ล่างก็บน
อืม ถ้ามันถูกมันจะถูกตรงๆเหมือนหกสี่สี่หกไหมพ่อ
ครับอย่างนั้นเลยครับ
เออ
สูตรสูตรนี้ไม่นานๆมาทีไม่ต้องไม่ต้องกลับเลย
ถ้ามันเดินนี่เดินติดๆทรงสังเกตสูตรคุณพ่อจะเดินช่วงช่วงปีใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
ใกล้ๆปีใหม่นี่แม่นมากเลยนะพ่อเนาะ
ครับแต่แต่งวดนี้ ดูไปแล้ว มีศูนย์เพราะว่า สูตรมันมามีศูนย์
มีศูนย์ใช่ไหมพ่อ
ครับมีศูนย์แต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่าในสูตรมันมีอย่างนั้นครับ
อื ม ศูนย์แต่ว่าไม่รู้บนหรือบนหรือล่างใช่ไหมพ่อ
ครับแต่แต่ในในสูตรมันมีแน่นอน
ในสูตรมีศูนย์
ครับ
ยังไงก็ให้เอาไปพิจารณาดูก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
เออแล้วก็เลขพ่อเจ็ดศูนย์สามไปออกรางวัลเลขท้ายสามตัวป่ะพ่อ
ครับออกเลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่ครับ
อื
ตรงๆเลยครับ
ม
ตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ไปซื้อสลากลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เต็มๆเลยครับ
อืม
ไปหยิบลอตเตอรี่ก็สิได้สี่พันจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
สี่พัน
สามตัวตรงเลยนะคะ
ครับ
รางวัลละสี่พันนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเอางี้นะพ่อเนาะสำหรับคนที่อยากได้ มีดสนากเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามานะพ่อเนาะ
ครับเอาอย่างนั้นก็ได้
เออ
แล้วเลขลับเป็นไงพ่อเงียบไหมคะงวดงวดเมื่อกี้เงียบไปเลยใช่ไหมคะเลขลับ
ก็ อืม <coughs> ครับก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าจะเอาแบบไหน
ครับ
เอฟ ซี ก็บางท่านก็บอกว่า ช่องทำไมไม่ให้ดูมือบ้างอ่าเพราะว่าเอามือกระดิกให้มันแฝงเดินไปเดินมาหรือเปล่าอย่างนั้นเวลาทำผมว่ามันไม่ใช่บางคนก็พูดอย่างนั้นแหละ
มันก็ส่อง ส่องเห็นหมดนะคะทำไมจะไม่เห็นนะคะ
ครับ ก็นั่นแหละบางคนก็คอมเมนต์มา
อ๋อ เอฟ ซี เขาบอกว่าคุณพ่อกระดิกนิ้วให้มันแกว่งงี้ป่ะพ่อ
ครับ
เอฟ ซี เขาว่าอย่างนั้น
ครับแต่ผมไม่เคยทำงานหรอกมันไปเอง
เออ
อืม ก็ธรรมดาเลยเนาะสิบคนก็สิบปากแล้วแต่ใครจะว่าไงก็ช่างเขา
บางคนเขาก็ไม่รู้จักนะพ่อเนาะ
ครับ
เขาไม่รู้จักนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพิธีกรรมอะไรด้วยซ้ำนะพ่อ
ครับนั่นแหละบางคน
ส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบอายุเยอะๆที่เขารู้จักใช่ไหมพ่อ
ครับอายุเยอะๆคนคนเขารู้จักมันก็จะไม่พูดแต่ว่าเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้ก็ <coughs> บางคนก็ว่า ทำไมไม่เอาไปแขวนไว้กับต้นไม้
อืม
อืมไปพูดอย่างนั้นก็มีว่าให้มันแปลงเดินเองเอาอย่างนั้นก็มี
อืม
ผมว่า ทุกคนแหละ ไม่ว่าอาจารย์ไหนก็โดนเหมือนกัน
ครับผม ส่วนใหญ่ก็อย่างเงี้ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือเราเนี่ยมาตั้งใจอยากจะแบ่งปันด้วยน้ำใจใช่ไหมพ่อ
ครับเราก็ทำ แบ่งปันด้วยน้ำใจให้ด้วยความเต็มใจแต่ว่าบางคนไม่เข้าใจก็เขาก็พูดอย่างนั้นแหละก็เรื่องของเขา
เออ ครับผม ครับ ขออย่างเดียวเนาะผิดถูกอย่าว่ากันนะพ่อเนาะ
ครับก็ธรรมดาแหละเขามองไม่เห็นเนาะ
เออ
ก็ถ้าถูกก็ดีไปถ้ามันผิดก็อย่าว่ากันเพราะว่ามัน
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ไม่มีใครมองเห็น ครับ
อืมเป็นแนวทาง
ครับแค่แนวทางไม่มีใครมองเห็นว่ามันออกตัวไหนถ้าคนรู้ มาก่อนเขาก็คงจะรวยกันทุกคนแหละ
ครับผม เนาะ เอาไว้เดี๋ยวมาตามคุณพ่อใหม่รอบหน้ารอให้คุณพ่อหายดีแล้วเราค่อยว่ากันใหม่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์ยอดมากๆนะคร
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ับ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ
นะครับเป็นแนวทางของอาจารย์ยอดนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับ เสนอไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกๆท่านเลยนะครับ ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ